สวัสดีค่ะ ดิฉันลัคนาพรพิมพ์เสน Sales Engineer จากบริษัท Precision Tooling Services ซึ่งเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องวัด CNC Automatic Vision Measurement Machine รุ่น ULTRA ใหม่ล่าสุดจาก UNIMETRO ให้ประสิทธิภาพการวัดโดดเด่นแม่นยำ ด้วยกล้องดิจิตอลความละเอียดสูงระดับกิกา และเครื่องวัดเชิงเส้น 3 แกนที่มีความละเอียดถึง 0.1 ไมโครเมตร พร้อมมีซอฟต์แวร์เสริมการทำงานหลายตัว ULTRA Series จึงสามารถนำเสนอฟังก์ชันการวัด 2D และ 3D Composite Sensor แบบไม่สัมผัสหลายประเภท และระบบยึดที่รวดเร็วเป็นตัวเลือก ตอบสนองความต้องการที่แตกต่าง UNIMETRO ULTRA ผู้นำเทคโนโลยีแห่งการวัด มั่นใจได้ในคุณภาพและประสิทธิภาพ สนใจผลิตภัณฑ์ ติดต่อได้ที่ Line @PTSC ค่ะ